สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การ์ดชุดเสริมความแข็งแกร่งนะครับของ Pokemon ที ซี จี Card Game นะครับฉบับเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ในชุดหมอกสีชาดนะครับ นี่นะครับใน อ่าตัวนี้นะครับก็คือแคแบร์นะครับนะครับจิซาคุมะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ดูก่อนนะครับ ก็กล่องนี้เลยนะครับพอดีมีดวงจันทร์นะครับ สีชมพูชมพูแดงๆนะครับ นี่ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็นชุดเสริมนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ ในชุดสกาอาในภาค Scarlet and Violet นะครับหนึ่งกล่องมี สามสิบ แพ็คนะครับหนึ่งแพ็คมีการ์ดสุ่มห้าใบนะครับ อ่านี่เลยนะครับ มีโปเกมอนที่คุ้นเคยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่า ในนี้เราจะได้อะไรนะครับ เอส อาร์ นะครับ โอ้โหโอ้โห นี่มาแกะเลยปลาดเดียวรู้เรื่องนะครับโอเคนะครับ โอ้อันนี้เป็นแบบอ่านี่เป็นแบบนี้เลย นี่แบบเปิดอย่างนี้ครับโอ้โห ยากน่าดูครับ อันนี้ครับมีการ์ดทั้งหมด หกสิบหก แบบนะนี่สิรู้ได้ไงอยู่นี่นะครับ หกสิบหก แบบเด้อสแกน คิว อาร์ Code ดูได้นะ อุ้ย โอ้โห เก็บไว้ เก็บไว้นานจากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมแกะทั้งหมดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยปุ๊บ โอเคครับ มาแล้วครับ แกะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งกองกันนะครับ ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เป็น common card นะครับ ก็นี่เลยนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า มานะครับมีวุยนะครับอ่ะอ้อนี่ครับ มีฟิโอเน่นะครับ ฟิโอเน่นะ โอ้ สวยมากนะครับ โอ้ เป็นตัวเริ่มที่ดีเลยเนี่ย มีความสามารถในการเอา support card นะครับ จากตำแหน่งทิ้งการ์ดด้วยนะครับ มา นี่ปึ๊บ อ่า โก โกคาซารุนะครับ นี่ โกคาซารุ อันนี้บอลใหม่นะครับ อันนี้เป็นเลิฟบอลนะครับ โปเกมอนแคชเชอร์นะ อันนี้เป็นโยนเหรียญนะครับ อันนี้ธรรมดาไปหน่อย อันนี้ฟิโอเน่นี่ตัวธรรมดานะครับ อันนี้ ปึ๊บ มักแมกกาดี้นะหมวกนิรภัยนำโชคฟาเจส อ่านี่มาแล้วฟอยล์นะครับ อ่านี่ครับใบด่างเหล็กนะครับ อนาคตนะ ปึ๊บ เลิฟทรอสนะครับนี่ อันนี้คงมีฟอยล์ไว้ได้มีฟอยล์เดี๋ยวแยกไว้นะ มีไหมฟอยล์เก่า โอเค ไม่มีแล้วนะโอเค โกโยบอนจาร่านะครับแคชเชอร์อาริอาโดสนะครับ จึ๊บอ่าสับเปลี่ยนโปเกมอนเป็น uncommon นะครับ อ่านี่ โอ้ ต้องใส่ไปกองอยู่ตรงนี้หมดนะ อ่าฮิซุยวันดีนะวินดี ผมชอบเรียกวันดี ไม่เป็นไรนะครับ อ่าจึ๊บจึ๊บ อันนี้ครับ อุ้ยเอสเปกได้อะไร โอ้ นี่เลยครับ Unfair Stamp นะครับ โอ้นี่ โกงมากนะ เป็นตัว อันนี้เป็นการ์ดที่ดีนะครับ ดีเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับ Unfair Stamp นะครับ อ่าค้อนสลายพลังงานด้วยนะครับ นี่การ์ดที่ดีเลยการ์ดหนึ่งนะ อ่านี่ครับ ชาจิชูนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บนะ art rare อุ้ย โอ้โห อันนี้โอ้ เอส เอ อาร์ ซาซาเระนะครับ นี่ซาซาเระ อ๋อ นี่อันนี้โชคดีมากนะ อันนี้เป็น เอส เอ อาร์ นะครับ Alternate โอ้นี่ มาคู่เลยนะครับ ตัวนี้สะสมเลยนะฮะ อ่า นี่ครับ ยาบาโกชะนะครับ นี่เนาะ สับเปลี่ยนนะครับ อ่า นี่ครับ หางตะเบงนะครับ นี่ปุกุรินนะครับ อ่า นี่ครับ เอเรชาดนะครับ อ่า แล้วก็ ซันเดอร์นะครับ ทันเดอร์ นี่ทันเดอร์ อ่า นี่ครับ ซาซาเระนะครับ อ่า โปเกมอนสูงสุดสองใบให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับ ใส่สำรับนะครับ อันนี้เป็นใบสะสมด้วยนะ อ่ากาจิกุมะนะครับ อันนี้ พระจันทร์สีเลือดนะครับโอ้ตัวนี้เก่งมาก เฮ้ย โอ้ นี่คามาโก้นะครับ โอ้ นี่คามาโก้นะ แมกมาร้อนนะครับ อ๋อ ฮึบ แล้วก็คลื่นน้ำกระเพื่อม โอ้โห สุดยอดนะครับ Unfair Stamp มาคู่กับซาซาเละนะ โอ้โห ดี อันนี้สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเลยครับ โอ้ เยี่ยมยอดนะครับ สุดยอด โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยครับ ก็โอ้โห เกิน เหนือความคาดหมายนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ สนใจก็ ไปหาซื้อหา ใช้กันได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นสะสมนะครับ แต่ใบนี้ครับใช้งานได้จริงนะครับ ตึงมากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ